สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมมาตัดหนอบักนัดพี่น้องหนอสับปะรด เว้าหนอมันก็บ่แม่นพี่น้อง เป็นต้นมันเลยเสียดายเนาะเขาสิมาจกสะนะโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เลยเอาต้นมันออกมา ตัดเอาไว้ปลูกพี่น้องเสียดาย เบิ่งดีกว่าเงามัน เฮาดึงใบออกซะก่อนพี่น้อง ดึงใบไต้มันนะ ถ้าบ่ตัดก็บ่ได้โคนมันแก่เลย ต้องตัดออกให้มันโป่งรากใหม่ นี่ ถ้าไปปลูกเลยมันก็จะขึ้นโคนไปเลยพี่น้อง ต้องตัดออก แล้วก็รวบใบมันพี่น้อง ตัดใบมันพร้อมยอดมันนะ ดึงใบใต้มันออก ต้นนี้ ดึงออกหลายๆเลยพี่น้องจังตัดง่าย ให้เห็นลำต้นของมันเลยนะ ให้เห็นลำต้นมันเลยค่ะ เบิ่งดีกว่าเงามัน บ่ตัดก็บ่ได้เนาะ เงาบักใหญ่รากก็หลายอีก รากของมันเยอะมาก ใบหักใบหยังมันก็ดึงออกพี่น้อง รวบยอด รวบใบมันนะแล้วเราก็ตัด จังปลูกง่ายพร้อมพี่น้อง ทับกันในใบมันหัก ปาดออกเลยผ้าปาดออกเลยพี่น้อง ต้องเสียดาย ทับกันเนาะใส่ล้อนะพี่น้อง ตัดไว้เตรียมปลูกก่อนพี่น้อง ฝนตกดินซุ่ม เตรียมปลูกสับปะรด ปลูกไว้กินพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง จังบ่ได้ซื้อเขา ปลูกง่ายพี่น้อง โลนึงก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัดออกแล้วก็ได้ อ้อย่อ มันก็เศษใบมันนี่ก็ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ